ชื่อร้านเนาะ สวัสดีครับวันนี้เพชรสาครนครราชนะครับ เมื่อกี้หนึ่งคลิปเราใส่เสื้อสีเทาอยู่ในวัด วันนี้เรามาหา น้องสาวของคมสันนะครับ มาเยี่ยมเยือนหน้าร้านมะพร้าวเลยครับเป็นแฟนคลับของ
ค่ะ
อ่า
สายันสัญญาใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างน้อยทีนี้ต้องฝากเป็นแฟนคลับของเพชรสาครนครราชนะครับ
จ้าสวัสดีนะคะ จ้า
วันนี้ น้องเขาขายมะพร้าว อันนี้คือที่หน้าร้านของน้องเขาครับ วันนี้เพชรสาครนครราชจะมาชิมมะพร้าว เรามาชิมสดๆกันเดี๋ยวขอ
วันค่ะบ้านแพ้วจ้ะ
กมลวันบ้านแพ้วสุด
ครับ
ค่ะ
ยอดเอาละยินดีที่ได้รู้จัก
เชิญค่ะเชิญ
เดี๋ยวเราจะให้มือผ่าเฉาะมะพร้าว
โอเคเชิญ
หนุ่มรอไป มันมีแก่กว่านี้นะเดี๋ยวผมจะต้องชิมนะครับ ว่ามะพร้าวบ้านแพ้วสวนของน้องชื่อ น้
ของกมลวัน
น้องกมลวัน
องกมลวัน
ครับ ที่ร้านน้องเนี่ยจะมีลูกค้าเข้ามาเหมานะ มะพร้าวเนี่ยไปเป็นคันรถเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ย
เมื่อกี้ก็มาเพิ่งไป
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อมีทั้
แต่เขาจะไปเหมากันอยู่ที่สวน ฮะ
งส่ง นายชิมเลย
ก็
อ่า
นายชิมเลย
มีทั้งส่งทั้งปลีก
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองชิมมั่งนะครับเนี่ยพี่ต้อมเอาไม้ผมชิมอุ้ยหกหก
ไม่
น้ำค่ะ ที่เขาเพิ่ง
อืม
หวานจริง
อ่าครับถ้าเอาไปแช่เย็นสักหน่อยนะแจ่มเลยนะเนี่ยเนาะ ได้เรื่องเลยนะเนี่ยเออมันอร่อยจริงๆเลยอ่ะ
ไซส์
อืม
ต่างกันยังไงความแก่ความ
เท่ากันค่ะ แต่ว่าราคาคือไซส์ใหญ่ก็อีกราคาหนึ่งไซส์เล็กตัวนี้ก็คือ
ชื่นใจมากเลยค่ะ
เพราะเราชอบ ความหวานแล้วก็ต้องหวานด้วยน้ำมะพร้าวนะไม่ใช่หวานด้วยน้ำตาลนะ
ครับ
แต่ใจต้องหวานด้วยนะและ
ครับ
ต้องบวกด้วยรอยยิ้มที่หวานๆแบบนี้นี่เห็นไหมอย่าลืมฝากน้องติดตาม
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปใน YouTube ติดตามช่องเพชรสาครนครราช
จ้ะ
แล้วก็ในเฟซของเพชรสาครนครราชวันนี้เรามาแนะนำร้านน้องสาว พิกัดคือจับจุด
พี่จะให้เฉาะอะไรดี ให้เฉาะอะไรดี
<laughs> อะไรดี นะนี่คือมาหาของเขาเรียกอะไร
อืม
ของอร่อยบ้านแพ้ว
ครับ
พิกัดร้านน้องนะ เลยแยกบ้านแพ้ว
ครับ
จะมีไฟแดงที่
แรกเนี่ย
อันนี้แรกเลยใช่ไหม
นี่
ใช่ค่ะ
ไฟแดงแรก
มะพร้าวต้องเนื้อ
แล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับประมาณมาสัก800
ครับ
เมตรโดยประมาณ
โอ้เฮียเนื้อดี
เนาะจะเจอ ร้าน
หรอเฮีย
อันนี้เนื้อแจ๋ว
จะเจอเนี่ยเราชอบเนื้อหนาๆเงี้ยเดี๋ยวไม่รู้อันนี้
โอเคโอเคโอเคครับ
ขึ้นมะพร้าวมาก่อน
เนาะ
โอ้เฮีย
มะพร้าวน้ำหอม
นะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ต้นละ2 บาท
พี่กับน้องชิมพร้อมกัน
แล้วต้นสูงต้นละ10 บาท
นะพี่กับน้อง
ถ้าต้นกลางจะ5 บาท
พี่กับน้องชิมด้วยกันอันหน้า
อ่า โอเคครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันแป๊บนึงนะครับเรื่องในอก
อันนี้มะพร้าวเนื้อนี้จะเป็นเนื้อที่ดีที่สุด
หนึ่งสอง
อร่อยที่สุดแล้วก็น้ำจะหวาน
ครับ ครับผม
ใจนี้ก็จะใจแหละ
มาส่งให้ตรงที
ต้องหยอด แล้วเอาไปกินซ้อนอะไรก็ได้ จ้ะ
ผมเห็นที่เขาขายกันนะเขาฟันกว่าจะได้แต่ลูกบางคนก็ฟันไม่เป็นเนาะ
ไม่ถ้ากินกล้วย กล้วยสวนอร่อยกว่า
ใช่ถูกต้องกล้วยสวน
อืม
กล้วยสวนอ่ะ
เอาไปทิ้งนี่เลย
โอ้มีหัวปลีด้วย
หัวปีเนี่ยของแท้เลยเนี่ย
อ๋อมีปีกล้วยมาด้วยครับมีปีกล้วยมาด้วย
อันนี้เอามาขายพี่
อะไรรู้ไหม
กล้วย
เรามองถึงต้นกล้วยนะตอนเนี้ย
เอา ฮะ
หยวกกล้วยแกงกับไก่บ้าน
ใช่
โอเคเลย
<laughs>
หยวกกล้วย
อืม
อันนี้เอามาขายพี่
อันนั้นหยวกเลยใช่ไหม คนใต้เนี่ยเขาจะกินนอกจากโคนมันอ่ะ อร่อยเห็นไหมตากล้อง
ฮะ
อร่อยเห็นไหม
ฮะ
หมดแล้วเนี่ยขูดแล้วนะ
เฮียค่ะ เอาไปตรงนี้ก็ได้
ขูดแล้วเนี่ย
อืม มีกะปิแท้ด้วยมีกะปิแท้ด้วยนะครับมีกะปิแท้ด้วยนะ
มันเอาไปไหว้
กะปิแท้ด้วย
โอเคไหม
ตากล้องไม่ได้กิน
ก็มีหอย
นี่เสร็จแล้วนะ
มีหอยเผ็ดมั้ง มีข้าวหมากด้วยโอ้โหมี
ดูน้องยกตรงนี้เพชรสาครนครราชและน้องสาวนะครับ จะนำไปชมสวนของน้องสาวนะครับ เมื่อกี้เราชิมกันแล้วสดๆมะพร้าวเพชรสาครนครราชและคมสันแล้วก็ วิชาญทัศนากร
เดี๋ยวจะปีนให้ดู
เดี๋ยวเราไปดูชมสวนน้องสาวนะครับสวนมะพร้าวเชิญครับ
จะ ค่ะเชิญค่ะ
พี่อย่าลืมแนะนำ
อืม
การซื้อด้วย
อืม
แต่มันอยู่ในท้องนะมะพร้าว
มันเดินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เฮียจะพาไปที่นู้นก็เดี๋ยวโดนหมากัด
มาได้แค่นี้แหละพี่
เวลาเก็บเนี่ยก็ต้อง
คู่
เรา เรา
เนี่ยต้นเตี้ยด้วย
เวลาเก็บเราก็ต้องพายเรือเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
นี่ 2 ปี
ค่ะ
อันนี้
นี่2 ปีพี่
อ๋อ
2 ปีเหรอ
เนี่ย
ประมาณ
สวน
อันนี้
เนี่ยค่ะ
ของน้องอันนี้
ประมาณอันนี้ 4อันนี้3 ปีกว่าแล้ว
การปลูกเราต้อง ยกร่องเนาะ
ค่ะ
ทำยกร่อง
อันนี้4ปี
ต้องนั่งไม่งั้นมองไม่เห็น
อ๋อจ้ะ
ใช่ไหมอันนี้จะประมาณ3
อ่ะ
ผมสันมึงถ่ายทางนู้นดิที่เรามองเห็น
ปีกว่า ใช่ไหมนี่ 3 ปีกว่า
ได้เฮีย 3 ปีค่ะ
3 ปีกว่า
เฮียตัดไปได้หลายปีแล้วเฮีย
ผมเห็นผมจะรู้แล้ว
บรรยากาศภายในสวน
เปียลูก
3 ปีใช่ไหม
ค่ะประมาณ
ปกติมะพร้าวนี่กี่ปีมันออกลูก3 ปีเลยเหรอ
เนี่ยค่ะ
3 ปีกว่าจะเยอะ
อ๋อ อืม อันนี้ต้องขุดร่องลึกไหม
ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะเฮีย
ประมาณสักเพียงเอวไหม
น่าจะได้ได้
ระดับเอวเนาะ
ค่ะ
20 ไร่
โอ้โหเฮียเจ๋วเลย ชงมะพร้าวแพง
เฮ้ยอันนี้ก็ลงปลาได้เนี่ยหมายถึงว่าเอาปลามาลง
ได้
โอ้นี่ปลาทั้งนั้นแหละพี่
ปลาดุก
เอาปลามาลงแล้วก็ มะพร้าวนี่ก็ได้ผลด้วยนี่เขาเรียกว่า ผสมผสานเนาะตามสูตรเลย
อืม
ได้นี่ก็เป็นเขาเรียกว่า เกษตรแบบครบวงจร
ครับ
ค่ะ
เกษตรครบวงจร
เศษมะพร้าว
เขาเรียกว่าใช้พื้นที่ให้คุ้ม
อืม
นะเขาปรับ
มะพร้าวชมพู่กล้วย
ข้างหลังนี่อาจจะเป็นพืชผักสวนครัว ต้นอะไรก็ไม่รู้นั่นเนี่ย
ต้นไผ่
ครับก็ นานๆเราได้มาชมสวนที่บ้านแพ้วของจริง
อันนี้ปลูก
เนาะ
ผักตั้งโอได้นะเนี่ย
ได้เฮียทีนี้ว่าดินมันจะแข็งนิดนึงค่ะมันจะไป
ร่มๆอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วตรงนี้ไม่มีสะพานลงใช่
ยาก จ้ะ มีเฮียมันอยู่ทางนู้น
ไหม
น้ำ
<laughs> น้ำ
แล้วเวลาเรา ตัดมะพร้าวเนี่ย
ล่องเรือ
ล่องเรือ
ใส่เรือ
ล่องเรือเอาเหรอ
ค่ะล่องเรือ
แม่อยากเห็นบรรยากาศตอนนั้นแต่ไม่
นี่ไง
<laughs>
เป็นไร
นี่ไงเรือพี่เรือ
ค่ะ
เดี๋ยว
รดน้ำ
นั่นเรือ
อ๋อเรือนี้จะไม่เอาถ่ายเห็นเรือ
โอ้นี่ไงเรือเรือ
เออใช่
อ๋อเรือนี่เอง
ค่ะ
อืม
อันนี้เรือฉีดยา
อ๋อ
ใช่
เรือฉีดยา
เมื่อวานนี่ฉีดด้วงไว้เฮียดูศัตรูค่ะต้นด้วง
อ๋อ ครับพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่
ประมาณ2 ไร่ครึ่งเนี่ย
2 ไร่ครึ่ง
เออนี่
จ้ะ
พูดถึงด้วงงวงสวยๆมีไหม
เอาละครับ
โอ้ยเยอะ
ผมมีลูกค้านะ
อ้าวเหรอ
เอา
2 ไร่ครึ่งนะครับ
แพงด้วย
จ้ะ
ในสวนนะครับ ก็ถือว่าเป็น แนวทางเนาะเหมือน
ค่ะ
กล้วยอะไร
วิถีทางทำกินอยู่กับบ้านเราเองเนาะ
ทำอยู่กับบ้านนะคะ ข้างหลังปลูกมะพร้าวข้างหน้าก็เราก็ค้าขายค่ะอยู่กับบ้าน
ครับ
อย่าลืมนะครับลูกค้าถ้า
อืม
ลูกค้าที่ท่านใดที่อยากค้ามะพร้าวก็
มาติดต่อ
ขอกราบเรียนเชิญมาติดต่อกับน้องได้นะครับที่สวนนี้
ราคาจากสวนเดี๋ยวบอกเบอร์โทรได้เลย
แล้วเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ค่ะ
น้องสาวผมชื่อ
ได้
กมลวรรณค่ะ
กมลวันนะครับ
กมลวันหมายเลขเบอร์โทรพูดได้
062
062
408
408
5526ค่ะ
5526นะครับแล้วท่านจะได้ในราคาที
จ้ะ
ราคาที่ถูกนะครับที่นี่ราคาเป็นกันเอง
่ ถูกกว่าที่อื่นเนาะถือว่าเป็นราคาจากสวนโดยตรง
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝากแฟนๆนะครับนี่คือเกษตรกรโดยตรงจากบ้านแพ้วทำสวนมะพร้าวนะครับก็วันนี้มีโอกาสอันดีที่เพชรสาครนครราชได้มาลุยสวน
อยู่ในซอยวัด ซอยอะไรนะ
กระโจมทองค่ะ
มะพร้าวนะครับ
ซอยวัดกระโจมทอง
แล้วก็ ซอยวัดกระโจม
ค่ะ
เข้ามา300-500
ทอง
เมตรอยู่ขวามือ
จากไฟแดงเรา 500
ตรงแท้งน้ำครับมันจะมีแท้งน้ำอยู่
มองเห็นแทงน้ำ
อ๋อ
สี่ลูกแท้งน้ำอยู่ข้างบนสี่ลูก
นี่สังเกตเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
เออใช่เฮียใช่ถูก
ฮะฮะ
แก่เสาไฟฟ้า
ต้อง
แล้วก็
แรงสูง
ค่ะ
แม่ค้าก็แบบไฟแรงสูงเหมือนกันนะฮะ
โอเคขอบคุณครับก็มองให้เห็นสวนนะครับลักษณะสวนมะพร้าวทำอย่างไรเนาะแล้วก็ดูผลผลิตนะครับตอนนี้ผลผลิต3
จ้า ค่ะ
ปีแล้วการบำรุงดูแลรักษาก็ยาต้องถึง
ค่ะเฮีย
ยาต้องถึง ครับผมก็พอเป็น ก็เรียกว่ากระใส
ครับ
เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาลุยสวนมะพร้าวคราวหน้าเราจะมาบ้านแพ้ว เราจะไปดูสวนฝรั่ง
ปลาไหล
โอ
ยังไม่รู้
ปลาไหล
เค
ยังไม่รู้ว่าจะไปสวนใครเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำ
พี่
ได้ค่ะบ้านนาเยอะจ้ะ
พี่ปลาไหล
สวนฝรั่งครั้งหน้า
ค่ะ
วันนี้สวนมะพร้าวครับ คลิปนี้ขอแนะนำท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับจากน้องสาวน้อง ชื่อ
กมลวรรณ
น้องกมลวรรณนะครับ
จ้ะ
เอาละครับผมทีมงานเพชรสาครนครราชต้อมทัศนกรนครราชและคมสันนันสิทธิ์ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ